โอเคเนาะหัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของตัว Spanning Tree Protocol Overview นะครับเดี๋ยวมารู้จักกันเบื้องต้นเนาะมันใช้ทำอะไรเนาะแต่อาจจะไม่ได้ลง detail นะครับ อ่าอย่างแรกเลยนะครับเอ่อเวลาที่เราใช้งาน อุปกรณ์สวิตช์เนี่ยครับถ้ามีการเชื่อมต่อเส้นทางนะครับ ในระบบเครือข่ายเนี่ยในระดับ layer สองนะครับเส้นทางเดียวนะอ่าแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ เมื่ออุปกรณ์หรือเส้นทางนั้นเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับ นะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่าสมมติ link down นะครับ ก็ network ก็จะใช้งานไม่ได้เลยถูกไหมครับ ทีนี้เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย <coughs> เราก็เพิ่มสวิตช์มาอีกตัวหนึ่งอ่าหรืออีกสองตัวก็ได้นะครับทำให้เกิดเส้นทางสำรองขึ้นอ่าเราเรียกว่าการทำ redundant ใช่ไหมครับ ให้เกิดเส้นทางสำรอง เวลาที่เส้นทางหลักหรืออุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่ง down ลงไป นะครับ แบบนี้นะครับ เวลาที่ลิงก์ข้างบนมัน down เนี่ยนะครับ อ่าสมมุติว่าลิงก์ตรงนี้ มัน down ลงไปใช่ไหมครับ traffic มันยังโอเค วิ่งอ้อมมาทางนี้เพื่อไปได้ถูกไหมฮะมันก็ทำให้การใช้งานของระบบเครือข่ายของเราใช้งานได้ ได้อย่างต่อเนื่องเนาะนะครับ ทีนี้ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสนะครับ ถ้าต่อแบบนี้เนาะมีโอกาสที่ อ่า network เนี่ยเราเห็นว่า topology ที่ต่อเนี่ยมัน loop ถูกไหมครับ เพราะนั้นมันมีโอกาสที่มันจะเกิด loop ขึ้นได้เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เกิด loop แล้วนะครับ มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับหนึ่งเลย ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้ามันมีเครื่องที่มีการส่ง broadcast ออกมา หรือหรือทำให้เกิด broadcast frame ออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการตะโกนใช่ไหมครับ แล้วก็ forward broadcast switch โดยปกติแล้วพฤติกรรมของมันนะครับ มันก็ได้รับ broadcast frame มา มันก็ตะโกน broadcast ต่อเป็นเรื่องปกติ นะครับ มันก็จะส่งต่อกันไปแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ จนเกิด broadcast storm ขึ้น หรือเรียกว่าพายุ broadcast นะครับทำให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยอาจจะทำงานไม่ได้นะครับเพราะไปกินทรัพยากรกิน ซี พี ยู กิน Memory ของอุปกรณ์ หรือกินลิงก์เอ่อ speed บน link interface ทำให้แบบลิงก์มันเต็มอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันที่สองนะครับก็คือผลกระทบถัดมาก็คือ เกิด multiple frame transmission ก็คือการประมวลผลเฟรม ซ้ำนะครับสมมุติว่ามันมี loop ใช่ไหมครับ ไม่มีการ บล็อกหรือไม่มีการอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะส่งออกไปแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่งย้อนกลับมาแบบนี้ แล้วก็เห็นไหมครับว่าเครื่องปลายทางเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับเฟรม เดียวกันเนี่ยซ้ำนะครับทั้งนั้นที่ประมวลผลไปแล้ว มันก็ทำให้การประมวลผลของมันเนี่ยเสียเวลานะครับ แล้วก็ ใช้เวลานานขึ้นอีกนะครับ อ่าถัดมานะครับก็คือพอมันเกิด loop ขึ้นในระบบเนี่ยนะครับ การที่สวิตช์ได้รับเฟรมเดิม วนเข้ามาหาตัวเองถูกไหมครับ มันเลยทำให้ MAC address นะครับตัว database หรือ MAC address table เนี่ยของสวิตช์เนี่ยมันเรียนรู้ข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไปนะครับทำให้การส่งต่อมันอาจจะส่งต่อไม่ได้นะครับอ่าสมมติอันเนี้ย MAC address A A เรียนรู้เข้ามาทางนี้ใช่ไหมครับอ่าถ้ามันไม่มีการบล็อกหรือป้องกันนะครับ มันเกิด loop ขึ้นได้ มันก็มีโอกาสที่มันจะส่งออกไปแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่งย้อนกลับมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสวิตช์ตัวทางขวาเนี่ยก็จะเริ่มงงแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยทำไมมี MAC address เดียวกันเข้ามาสองพอร์ตเลยวะอ่ามันเป็นไปได้ยังไง คือเครื่อง MAC address เครื่องหนึ่งต้องต่อที่พอร์ตเดียวสิ เพราะฉะนั้นเนี่ยสวิตช์เนี่ยมันก็จะฟ้อง log ตรงนี้ขึ้นมาว่าบน Cisco เนี่ยจะเกิดว่า MAC flap อ่า log ที่ชื่อว่า MAC flap นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเฮ้ยมี MAC address เบอร์นี้นะ ใน VLAN นี้นะ พอร์ตนี้นะ มีการ flapping อยู่ มีการซ้ำกันอยู่ระหว่างพอร์ต GI หนึ่งทับศูนย์ทับยี่สิบ กับ GI หนึ่งทับศูนย์ทับสิบเจ็ด อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยเราอาจจะต้องไป recheck แล้วนะครับว่าเหตุผลอะไรที่ MAC address มันถึงเข้ามาสองพอร์ตได้ เป็นการ loop ตรงไหนจริงหรือเปล่านะครับ หรือเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันแปลกไปจากนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผลกระทบใช่ไหมครับ เรื่องของ Layer สอง Loop เนี่ย แน่นอนครับว่ามันทำให้ ซี พี ยู ของอุปกรณ์ แล้วก็ traffic นะครับที่ใช้งานเนี่ยมันมันใช้งานไม่ได้ อาจจะส่งผลให้สวิตช์นั้นทำงานไม่ได้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ routing loop อ่า routing loop เนี่ยอย่างน้อยนะตัว ไอ พี protocol มันยังมีกลไกเรื่องของตัว ที ที แอล จำได้ไหมครับ ก็คือวิ่งไปอ่ะวนอย่างน้อยวนไปถึง สองร้อยห้าสิบห้า เอ่อเออโทษทีครับ วนจนเหลือศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ drop packet ทิ้งไปนะหรือว่าแบบกลไกในการป้องกัน loop ของ routing protocol อย่าง split horizon อย่างเงี้ย เป็นต้นไม่มีการ upgrade route กลับเข้ามาทาง interface เดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งใน แอล สาม เนี่ยก็จะมีกลไกการป้องกันนะครับอยู่อยู่แล้วนะครับเหมือนกันนะครับ ทีนี้ใน layer สองเองนะครับ ในเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จำเป็นที่จะต้องมีกลไกในการป้องกัน loop เหมือนกันถูกไหมครับ ซึ่งโปรโตคอลที่จะเข้ามาทำงานตรงนั้นนะครับชื่อว่า Spanning Tree Protocol นั่นเองนะครับคอนเซปต์ของการทำงานของ Spanning Tree Protocol นะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ Spanning Tree Protocol เนี่ยเป็นโปรโตคอลที่ใช้ป้องกัน loop ในระดับ Layer สองนะครับ โดยมันจะทำการเปลี่ยนสถานะของพอร์ตของอุปกรณ์สวิตช์นะครับ เป็น blocking เอาไว้บางพอร์ตนะครับ เพื่อไม่ให้รับส่งเฟรมได้ชั่วคราว จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง topology เกิดขึ้นนะครับอ่าเพราะนั้นอย่างดูในรูปนี้เราจะเห็นว่ามันจะไม่เกิด loop แล้วถูกไหมครับ เพราะว่าสมมติสวิตช์ตัวนี้มีการบล็อกพอร์ตตรงนี้นั้นหมายความว่า Data นะครับก็จะส่งข้อมูลไม่ได้ละนะครับ traffic ก็จะ วิ่งไปแบบอุ้ยโทษทีครับ traffic ก็จะวิ่งแบบนี้นะครับไปนะครับนะต่อให้มันวนกลับมาแบบนี้มันก็จะไม่มีการ loop มันก็จะบล็อก traffic นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการบล็อกตรงนี้นะครับจะถูกปลดบล็อกได้นะครับก็ต่อเมื่อลิงก์ข้างบนตรงนี้หรือลิงก์หลักมัน down ไป แล้วมันมีการคำนวณใหม่แล้วว่าเฮ้ยมันไม่มีเส้นทางแล้วนะครับ มันจะต้องปลดปลดตรงนี้ขึ้นมาละมา traffic ก็จะสามารถเวียแบบนี้ได้อ่าวิ่งมาทางนี้ได้เหมือนกันอ่านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์สวิตช์เองเนี่ยมันก็ต้องมีโปรโตคอลตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า บี พี ดี ยู Bridge Protocol Data Unit โปรโตคอลตัวเนี้ยจะทำการส่งกันระหว่างสวิตช์และสวิตช์ด้วยกัน เพื่อเอามาคำนวณนะครับว่าเฮ้ยมันมี loop ไหมแล้วผมต้องบล็อก port ไหนบล็อกตรงไหนบล็อกยังไงบ้างนะครับอันนี้คือ concept การทำงานของ Spanning Tree นะครับ เพราะฉะนั้นบนสวิตช์ที่มีบนสวิตช์ที่รองรับการทำงานของ Spanning Tree Protocol นะครับ โอกาสที่จะเกิด loop เนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะว่าต่อให้เราเอามาต่อวน loop กันยังไงก็ตาม เอาสายแลนวนกลับมาเสียบสวิตช์ตัวเดิมเนี่ยนะครับ Spanning Tree Protocol ก็จะทำการบล็อกให้อัตโนมัตินะครับ Spanning Tree เป็นโปรโตคอลที่ทำงานโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เปิดขึ้นมาปุ๊บก็ทำงานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิด loop บนอุปกรณ์ที่มีโปรโตคอล Spanning Tree เนี่ยก็จะก็จะน้อยนะครับ แต่ถามว่าโอกาสที่จะเกิด loop ได้เนี่ยมีหรือเปล่าก็มีนะครับอ่ามันอาจจะมีเคสบางเคสที่เช่นเราเอาเราอาจจะไปปิดโปรโตคอลทิ้งนะครับ หรือเป็นเอ่อไปต่อพ่วงกับอุปกรณ์บางตัวแล้ววนกลับเข้ามายกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมมี ไอ พี phone ไอ พี phone คือโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ที่วางตามโต๊ะนะครับ ให้ user ใช้ แล้วเราเอาสายแลนจากสวิตช์จิ้มมาที่โทรศัพท์อ่าจากโทรศัพท์ก็ต่อเข้ามาหาโน้ตบุ๊กอ่าประมาณนี้ใช้งานที่โต๊ะอ่าบางทีโน้ตบุ๊กไม่มีคนกลับบ้านไปอ่า user เห็นสายมันลอยอยู่ที่โต๊ะอ่า user เอากลับไปเสียบที่สวิตช์เหมือนเดิมที่ที่อะไรนะที่เบ้าเบ้าเสียบอ่าแบบเหมือนเดิมนะครับ มันก็วนกลับมา มันก็มีโอกาสที่จะวน loop กลับมาแบบนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเคสแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะ loop เพราะว่าตัวปกติแล้วตัว ไอ พี phone อย่างเงี้ยหรืออุปกรณ์บางตัวเนี่ย มันจะเขาเรียกมันจะ bypass อ่าคือมันจะมันจะไม่ไม่บล็อกไม่อะไรให้นะครับ ก็ก็ใช้คำว่ามีโอกาสนะครับงั้นอาจจะต้องดูเป็นเคส by เคสไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วนี่ก็คือ overview นะครับ ในส่วนของ Spanning Tree Protocol นะครับอ่าโอเค มีคำถามเนาะ Spanning Tree ใช้เวลา redirect นานไหมคำว่า redirect หมายถึงว่าการการ failover traffic หรือเปล่านะครับ ปกติแล้วเนี่ย เวลาที่มันมีลิงก์อ่าอย่างรูปนี้ เวลาที่ลิงก์เนี้ยนะครับ ใช้งานอยู่นะครับ ปกติแล้วแล้วถ้าเกิดลิงก์นี้ down ลงไปเนี่ยนะครับ มันจะ re-traffic reroute นะครับ re เส้นทางนะครับ ลงมาที่เส้นทางด้านล่างเนาะโดยปกติแล้วมันจะ recovery ขึ้นอยู่กับ ตัว โปรโตคอล Spanning Tree Standard ที่เราเลือกใช้นะครับ Spanning Tree เนี่ย ก็จะมี Standard อยู่ นะครับ คือ แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง จุดหนึ่ง D dog เป็น Spanning Tree ธรรมดานะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ วินาที ห้าสิบ วินะครับ หรือว่าถ้าจะเปลี่ยนให้เร็วกว่านั้นก็คือ Standard ที่ แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง W นะครับ ก็จะใช้เวลาเหลือประมาณ หก วินาที นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการ calculate ในการคำนวณเส้นทางในการคำนวณ block port ในการคำนวณ block port แล้วก็ในการ คำนวณเวลาที่มีลิงก์หลัก down ลงไป แล้วก็สลับ traffic มาอีกลิงก์หนึ่งนะครับ